คือแต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรื่องของหุ่นพยนต์นี่หาข้อมูลยากมาก
อืม
แต่ไม่ใช่ไม่มีเลยคือยังมีข้อมูลที่ปรากฏอยู่ทั้งในพงศาวดารของฝั่งไทย
ครับ
อืม
อืม
รวมถึงในวรรณคดีเก่าแก่ของประเทศไทยหลาย ๆ เรื่องด้วย
อ๋อ ในวรรณคดีก็มีใช่ไหมคะ?
ก็คือดูเป็นวัฒนธรรมที่มีมาแต่โบราณ
อืม
แล้วก็ยังถูกบันทึกกล่าวถึง
อือฮึ
ในหนังสือ ในวรรณกรรม หรือวรรณคดี
วรรณคดีอ้างอิงเนาะ
ด้วยอืม
อา
ๆ ๆ
มาอ้าง เอาเรื่องหุ่นพยนต์มาอ้างอิง
ใช่ซึ่งอย่างในพงศาวดารนะคะ
อืมๆ
เราต้อง เอฟ วาย ไอ ไว้ก่อนว่าพงศาวดารเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับความเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่มันจะเป็นแบบเรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
อา
อย่างเรื่องของหุ่นพยนต์น่ะจะอยู่ในพงศาวดารโยนกของทางภาคเหนือ
อืม อืม
เป็นของพญาประชากิจกรจักรค่ะ หรือว่าคุณแช่มบุญนาค
อ
อืม
ในช่วงประมาณรศหนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบแปด
ืม
มีการกล่าวถึงหุ่นพยนต์เอาไว้ว่าหุ่นพยนต์เนี่ยสร้างไว้เพื่อดูแลรักษาพระบรมสารีริกธาตุและตรงนั้นก็มีการประหารนักโทษ
อืม
สี่ คน แล้วก็มีการทำพิธีให้วิญญาณเฝ้าสิ่งนั้นเอาไว้ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ว่าหุ่นพยนต์มีหน้าที่คอยปกปักรักษา
อื
อืม
อืม แล้วก็ยังมีหน้าที่ป้องกันภัยด้วย
อๆ ๆ ๆ
อย่างเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ไม่กี่ปีนี้ที่เกิดโรคระบาดสายพันธุ์ล่าอ่า
อา ๆ
ชนิดหนึ่งที่เราต้องไปฉีดวัคซีนอ่ะ
อาๆ อา
นาย ไนทีน
ๆๆน้องโคเหรอ?
อ่า นั่นแหละที่วัด
น้องโคครับ
อ่ะ ที่วัดปงสนุกอะค่ะ จังหวัดลำปางอะ เขาได้มีการสร้างหุ่นพยนต์ขึ้นมา เพราะเขาเชื่อว่า
อา
หุ่นพยนต์เนี่ยจะสามารถขับไล่โรคร้ายนี้ได้อะ อันนี้ก็ทำให้เห็นว่า part ของหุ่นพยนต์เนี่ยมีหน้าที่ป้องกัน
อ๋อ มันก็ตอบ สอง ได้ สอง จังหวะเลย ก็คือมันมีมาตั้งแต่แบบ รศ. หนึ่ง
รศหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด มันคือรัตนโกสินทร์เนาะเออ
ใช่
ใช่
แล้วโรคระบาดสายพันธุ์นั้นน่ะมันคือเมื่อปี
อืม
สองพันสิบเก้า นี่เองแปลว่ามันก็อยู่มาตลอดนะ
ใช่ อันนี้มัน คืออันนี้มันอาจจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าหุ่นพยนต์เนี่ยมีมานานแล้วแล้วก็ดูจะแบบมีความผูกพันกับชาวเหนือ
อืม
อืม
อืม ใช่ ๆ
แต่แต่สังเกตถ้าเป็นตัวเลข อ อันนั้นน่ะ รศ. ร้อยสิบเก้า ใช่เปล่า อันนี้ สองพันสิบเก้า มันมีเลข หนึ่งเก้า เหมือนกันไม่รู้นะ
อุ๊ย อุ๊ย
อันนี้
อุ๊ย
อุ๊ย
ทฤษฎีสมคบคิดครับ
แต่อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวเลขรศเนี่ยเป็นตัวเลขที่เขียนเขียนพงศาวดารโยนก
<chuckles>
อา
เรื่องที่เกิดขึ้นย่อมเก่ากว่านั้นขึ้นไปอีก
อ
อ๋
อ่า
า
อ
แสดงว่า
ต้องมีการเก็บข้อมูลมาก่อนถึงมาเขียนถูกไหม?
ข้อมูลนี้อาจจะเก่าแก่เป็นเวลาหลายร้อยปีเลย
อืม